วิชาสักยันต์ของหลวงพ่อกวย ช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง หลวงพ่อกลับมาอยู่วัดบ้านแค และได้เริ่มทำการสักให้ศิษย์ จากหลักฐานของคำบอกเล่าของศิษย์รุ่นเก่าๆ ซึ่งบางคนมีอายุร่วม 90 ปี คือมีอายุมากกว่าหลวงพ่อ แสดงว่า หลวงพ่อได้เริ่มสักให้ศิษย์ตั้งแต่อายุท่านได้ประมาณ 35-40 พรรษา การสักนั้นหลวงพ่อจะจดรายชื่อศิษย์ที่สักกับท่านเอาไว้ทั้งหมด โดยมีทั้งชื่อและที่อยู่ และยันอะไรที่สักไป พร้อมกับที่ด้านหน้ามีการทำเครื่องหมายด้วยว่าใครที่เคยมาในพิธีไหว้ครูด้วย วิชาสักของหลวงพ่อมีชื่อเสียงโด่งดังมาก ขนาดสักกันทั้งกลางวันกลางคืน ทางเดินสมัยก่อนต้องเดินเท้าเอา ลำบากมาก อย่างดีก็ขี่จักรยาน รถสองแถวมีเข้าวัดหนึ่งคัน ออกหนึ่งคันเท่านั้น มีศิษย์สักมาก ได้จดบัญชีไว้ 44,000 คน ต่อมาหลวงพ่อเห็นว่าสมควรแก่เวลา หลวงพ่อได้หยุดสัก เปลี่ยนมาทำพระและเครื่องรางของขลัง เช่นตะกรุด มีดหมอ แหวนแขนเป็นต้น ช่วงนั้นเขายากหมากแพง โจรร้ายเต็มบ้านเมือง โดยเฉพาะแถวภาคกลางตอนล่าง แถบนครสวรรค์ ชัยนาท อ่างทอง สุพรรณบุรี เป็นแหล่งกบดานของก๊กเสือร้ายหลายกลุ่ม ชาวบ้านแคก็ได้อาศัยบารมีหลวงพ่อเพื่อคุ้มครองครอบครัวและทรัพย์สิน ของมีค่าต่างๆ ก็จะเอามาฝากหลวงพ่อที่วัด ลูกเมียก็จะขอมานอนที่วัดเพราะกลัวโจรฉุด วัวควายก็พากันเอามาผูกในลานวัด จากคำบอกเล่าของคนเก่าๆที่บ้านแค เล่าว่าพวกโจรเสือต่างๆไม่มีใครกล้ากับหลวงพ่อ มีอยู่รายหนึ่งเป็นเสือมาจากอ่างทอง พาสมุนล้อมวัดบ้านแคตอนกลางคืน เห็นว่าวัวควายของชาวบ้านที่ลานวัดมีเยอะมาก แต่ก็โดนตะพดหลวงพ่อจนต้องรีบพาสมุนกลับ และไม่มาแถวบ้านแคอีกเลย เขาว่าในสมัยนั้น เมื่อเสือเดินผ่านวัดหลวงพ่อต้องยิงปืนถวายทุกครั้ง หลวงพ่อกวยท่านเป็นอาจารย์สักมาก่อนที่จะมุ่งมั่นในการสร้างวัตถุมงคลอย่างจริงจัง เอกลักษณ์การสักของหลวงพ่อ ยันที่สักจะไม่มีอักขระมากมาย หรือสักแบบเต็มตัวแบบของสำนักอื่นๆ แต่ยันที่หลวงพ่อกวยสักมักมีไม่มากตัว บางครั้งเป็นยันแบบเดี่ยวโดดที่หน้าอกหรือหลัง เป็นยันเดี่ยวมีทั้งเล็กและใหญ่ แบบเต็มแผ่นหลัง การสักยุคแรกๆ หลวงพ่อลงเข็มเองเสกเอง คนที่สักกับหลวงพ่อ ปกติจะไปสักประมาณ1หรือ2ครั้งเท่านั้น อย่างมากสุดก็แค่3ครั้ง คือไปสักเพิ่มยันกับหลวงพ่อ การสักที่เด่นๆของหลวงพ่อคือ ยันแรกจะเป็นยันตรงหน้าอก และก็ลงที่ด้านหลังอีกยัน ถ้าใครไม่พอมาขอเพิ่ม หลวงพ่อจะลงหนุมานเพิ่มให้อีกทีที่สีข้าง ถ้ายังไม่พออีก หลวงพ่อก็จะเพิ่มเสือหมอบให้อีกตัว แต่ยันเสือน้อยคนที่จะได้ไป การสักของหลวงพ่อจะต้องใช้หัวหมู บายสีไหว้ครูก่อนทำการสัก ยันที่หลวงพ่อสักมีดังนี้ สักเสือ สักสิงห์ สักหนุมาน สักนกอินทรี สักงูพันดาบ สักยันต่างๆ สักยันเกราะเพชรที่กระหม่อม สักหงส์คู่ที่หัวไหล่ซ้ายขวา สักธนูมือซึ่งน้อยคนที่จะได้ไป นอกจากสักแล้ว หลวงพ่อจะให้ศิษย์กินน้ำมันงาอีกด้วย ครั้งหนึ่งประมาณ2หรือ3ช้อน น้ำมันงานี้หลวงพ่อจะปลุกเสกจนแข็งเป็นแบบเกล็ดน้ำแข็ง ซึ่งผู้ที่จะเสกน้ำมันงาให้แข็งได้ ต้องมีอาคมแก่กล้า เพราะน้ำมันงานี้แม้หน้าหนาวยังไม่แข็งตัวเลย คนที่ได้กินน้ำมันงาจะรู้สึกติดปากติดคอไม่ไปไหน การปลุกเสกยันที่สัก หลวงพ่อจะลงอาคม และใช้ยานปลุกเสก ยันของหลวงพ่อจึงเข้มขลังไม่เสื่อมคลาย แม้ว่าศิษย์จะไปทำอะไรหรือไปนอนกับภรรยาก็ตาม เว้นเสียแต่ผิดข้อห้ามที่ได้กำหนดไว้ ต่อมาท่านได้ถ่ายทอดวิชาสักให้กับศิษย์คือ ลุงทอด ลุงหล่อน และอาจารย์ทรง ศิษย์ทั้งสามจึงเป็นผู้ลงเข็ม หลวงพ่อเป็นผู้เสก ระยะหลังท่านก็ได้ทำการเลิกสัก คือไม่สักและไม่เสก โดยปล่อยให้ศิษย์ทั้งสามเป็นคนสักและเสกเอง เพราะหลวงพ่อถือว่าได้ถ่ายทอดวิชาให้ไปแล้ว และท่านก็หันมาทำพระและเครื่องราง จวบจนถึงวาระสุดท้ายของท่าน โดยปกติผู้ที่สักยันต์มักมีประสบการณ์ยิงไม่เข้า ตีไม่แตก ไม่ช้ำ แต่ลายสักของหลวงพ่อกวยนั้น ลูกศิษย์ที่หมั่นปลุกเสก อาพัดข้าวอาพัดน้ำกินทุกวัน การสักจะมีความศักดิ์สิทธิ์ และมีอภินิหารทางมหาอุดอีกด้วย คือยิงไม่ออกเลย นับว่าพบเห็นได้ยากมาก สำหรับวิชาสักที่มีอภินิหารแบบนี้